สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่แล้วเราฝึกจูงเดินฝึกชิดกันนะครับ อันนั้นเป็นวิธีการฝึกเนาะทีนี้ก็จะมาฝึกนั่งนะครับ ก็จะเป็นวิธีการฝึกอีกเช่นกัน ว่าฝึกยังไงสุนัขถึงจะนั่งนะครับ ส่วนท่าทางเราเรียนไปแล้วตั้งแต่บุคคลท่ามือเปล่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีฝึกชิดนั่งหมอบยืนคอยเรียกมาหาให้ครบนะครับ พอครบเสร็จแล้ว ผมถึงจะมาทำคลิป รวบ วิธีเขาเรียกว่าอะไรคลิป แบบฝึกวันต่อวันนะครับ ให้เราเห็นเลยว่าวันวันหนึ่งฝึกแค่ไหนแล้วสุนัขได้แค่ไหนนะครับ ต่อไปเราก็จะได้รู้ว่า เราก็ฝึกได้ตามคลิปนี่นา เราจะได้ไม่ท้อว่าเอ๊ะทำไมเราฝึกช้าจังหรืออะไรจังไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ผมฝึกมา10 กว่าปีแล้วนะครับ พวกเราใหม่ๆก็อาจจะช้ากว่าผมนิดนึง หรืออาจจะ ดีกว่าผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันโอเค ต่อไปเป็นการฝึกนั่งนะ จริงๆตัวเนี้ย เมื่อวานนี้ฝึกนั่งไปแล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมอัดคลิปไปแล้ว แต่คลิปมันใช้ไม่ได้นะครับ เสียงมันแตก ผมก็เลยมาอัดใหม่ ก็เลย ขอได้เปรียบนิดนึง เพราะเมื่อวานฝึกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกนั่ง ก็จับสายจูงเหมือนที่ผมเคยบอกกันแหละ นิ้วโป้ นิ้วหัวแม่มือเนี่ย ใส่เข้าไปในห่วง ก็ทบเข้ามาตรงนี้ แล้วก็มือก็ทิ้งไปตรงนี้ ปกติ สุนัขอยู่ซ้ายนะครับ หมาอยู่ซ้าย คนอยู่ขวานะครับ มาเร็วๆๆๆมา มือขวาดึงมือซ้ายกดนะครับ นั่ง ดีมากดี เห็นไหมครับ พอเขานั่งแล้วก็กด แล้วก็ตบชมตรงนี้ ดีมากดี เนี่ย สาเหตุที่มันนั่งง่าย เพราะอย่างที่บอกเมื่อวานผมฝึกไปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำถูกทำดีนะครับ ครั้งเดียวก็เริ่มเห็นผลแล้ว จริงมันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวหรอก ก็คือ สั่งหลายครั้งเลยภายใน10 นาทีหรือ5 นาทีไม่รู้นะครับ เมื่อวานที่ผมฝึกไป ทีนี้ให้นั่งแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็สั่งนั่ง ดีมาก แล้วก็จับขาให้มันดีๆ ขาหลังให้มันอย่างนี้นะครับ อย่าให้พับเพียบนะ ดูขาหลังต้องประมาณนี้ ทั้งสองข้างนะครับ มา ทำไมถึงต้องขาต้องนั่งอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นนั่ง ท่านั่งที่ถูกต้อง มันจะเปลี่ยนไปใช้ท่าอื่นได้ง่าย ท่าหมอบท่าอะไรก็ง่าย ถ้ามันพับเพียบเวลาหมอบมันก็จะกลายเป็นนอนตะแคงนะครับ พอนอนตะแคงสั่งยืนมันก็จะยืนยากนะ มันกว่าจะลุกมันอึดอัด เราจะให้ทำทันทีเนี่ย ถ้าพับเพียบอย่างนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับ เราก็ดึงออกอย่างนี้ ดึง จัดท่าดึงมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็มันก็จะได้ท่าที่ถูกต้องนะครับ อันนี้หมาใหม่เห็นไหมครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เริ่มกลัวแล้ว หางเข้าก้นแล้ว ผมถึงบอกว่าให้ใจเย็นให้ค่อยๆฝึกนะ อันนี้อาจจะไม่ได้กลัว อาจจะแค่กังวลนิดๆนะครับ เพราะว่ามันก็ยังกระดิกหางอยู่เนาะ บางตัวขี้กลัวฝึกยากมากครับ พวกขี้กลัว ดูใหม่ นั่ง ดีมาก เก่งมาก ดีมาก ดีมาก ดี ดีมาก ดี เก่งมาก มาชิด ดีมากดี มาชิด ชิด ดีมากดี ชิด นั่ง ดีมากดีดีมากดีดีมากดีเห็นไหมครับผมจะใช้ท่าชิดร่วมกับท่านั่งนะเวลาฝึก เพราะว่าผมสอนท่าชิดไปแล้วเนาะ ใครกดข้ามก็ต้องย้อนกลับไปดูใหม่นะครับมาชิด ชิดดีมากดี ชิด ชิดดีมากดีเก่งมากนั่ง ดีมากดีดีมากดีอ่ะนั่งลงดีมาก ชิด ดีมากดี ชิดดีมากดี ชิด ชิด นั่ง ดีมากดีดีมากดีดีมากดี ก็ประมาณนี้นะครับท่านั่ง ทีนี้ มันจะมีวิธีการแก้ไขกรณีที่เขาไม่นั่ง เมื่อกี้ผมสอนให้ดึงสายจูงขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดอย่างนี้ถูกไหมครับ นั่งแล้วก็ดีมากดีนะครับ ทีนี้ถ้าเขาไม่นั่งอ่ะถ้ากดแล้วมันไม่นั่งมันจะมีพวก ที่มันมึนทำตัวแข็งๆนะครับมันจะไม่นั่งมันจะเกร็งสะโพกไว้เลย ก็ให้เราเดินเดินนะครับเดินฝึกเราอย่าไปยืนอยู่กับที่แล้วกดนั่งอย่างนี้มันยากนะครับ เราฉวยโอกาสตอนเดินเนี่ยชิด ชิดดีมากดี ชิดฉวยโอกาสตอนเดิน มาเร็วมาเร็ว ชิด มันพร้อมจะนั่งอยู่แล้วตัวนี้ชิดนั่งเนี่ยนะครับเรากดนั่งไวๆทำไวๆนะครับ ดีมากดีดีมากดีดีมากดีเขาจะไม่ทันได้เกร็งตัว เขาก็จะนั่งลงง่ายนะครับ ถ้าเราใช้สายปลายนิ้วตรงเนี้ยกดแล้วมันไม่นั่ง ใช้ตรงนี้แทนนะครับกดตรงโคนหาง โคนหางก็คือ นี่ตรงก้นนั่นแหละตรงโคนหางนะครับนี่ แถวๆนี้ กดลงไปเฉียงๆเข้าข้างหน้านิดนึง สายจูง เวลาดึง เราดึงขึ้นตรงๆไม่นั่งเราก็อาจจะโยกไปข้างหน้านิดนึงโยกกลับหลังนิดนึงหาองศานะครับแต่ละตัวมันก็ชอบองศาไม่เหมือนกันแต่สรีระหมาไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เทคนิคที่ให้มันนั่งก็คือ เดินแล้วฉวยโอกาสกดนั่งเร็วๆนะครับครั้งอันนี้คือเทคนิคที่1เทคนิคที่2ถ้ามันยังไม่นั่งอีกนะครับ ให้เราปรับโซ่นะครับ ปรับโซ่ตัวนี้จากที่มันอยู่แถวๆข้างล่างนี้ แถวๆหัวไหล่นี้มันไม่ได้ผลแล้วก็ให้รูดโซ่ขึ้นมาอยู่ชิดกับหูเลย ข้างบนอยู่ชิดหูข้างล่างอยู่ชิดคางเลยนะครับ แล้วทีนี้พอดึง มันเห็นไหมครับยังไม่ทันกดเลยแค่ดึงเนี่ยโซ่มันจะรัดตรงคอ มันก็จะพยายามหย่อนนั่งนะครับ ดึงขึ้นตรงๆมันยังไม่นั่งก็โยกไปข้างหน้านิดนึง โยกกลับหลังนิดนึงหาองศานะครับ เดี๋ยวมันก็จะนั่ง โยกพร้อมกับกดสะโพกนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ในท่านั่ง ก็จะมีอยู่3อย่างเนาะกดนั่งปกติ เดินแล้วกดนั่งเร็วๆแล้วก็ ปรับโซ่ขึ้นมาแล้วก็ดึงโยกอย่างที่ผมบอก ดูนะผมจะทำให้ดูถ้าดึงมานี่มามันตัวนี้มันนั่งง่ายแล้วเพราะมันฝึกไปเมื่อวานครั้งหนึ่งแล้ว ดึงขึ้นตรงๆถ้าไม่งั้นเราก็โยกไปข้างหน้า โยกกลับหลังเนี่ยพร้อมกับกดเนี้ยก็ได้นะครับ นี่คือการแก้ท่านั่งนะครับ โอเคท่านั่งก็มีเท่านี้เราจะฝึกชิดกับนั่งควบคู่กันนะครับก็คือ ชิดจะเดินไปเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับแล้วก็ กดนั่งไปด้วยระหว่างเดินนั่นแหละนะครับมันก็จะได้2ท่าภายใน1วันนะครับแต่เราก็จะฝึกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะมันถึงจะเริ่มเก่งอันนี้ก็ฝึกมาวันที่2เพราะว่า วันแรกผมอัดคลิปไปแล้วมันใช้ไม่ได้อย่างที่บอกกันแหละ วันที่2ก็เริ่มเห็นผลแล้วเห็นไหมครับ พอเราฝึกอันนี้ไปครบอาทิตย์ ประมาณ7วัน5วันก็แล้วแต่ พอมันเห็นผลดีแล้วปั๊บ เราก็จะไปท่ายืนนะครับ ซึ่งท่ายืนง่ายมากนะครับอาจจะวันเดียวเป็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อคลิปหน้าครับ